วันแรกผู้สมัครสมาชิกอบจ.จังหวัดขอนแก่นกว่า 80 คน เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ที่ศาลาประชาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้เปิดการรับสมัครเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเป็นวันแรก โดยมีร้อยเอกพงษ์เจต พรกรุณา ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการรับสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ในครั้งนี้มีทั้งอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เป็นเจ้าของพื้นที่เดิม และผู้สมัครหน้าใหม่ มาสมัครกันเป็นจำนวนมาก รวมทั้งมีผู้สนับสนุนกองเชียร์ของแต่ละฝ่ายจนเต็มบริเวณพื้นที่หน้าห้องประชุม ร้อยเอกพงษ์เจต พรกรุณา ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า สำหรับการรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นในครั้งนี้เป็นไปตามการครบวาระ ซึ่งสมาชิกเพิ่งหมดวาระไปเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ตามกฎหมายแล้ว ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วัน ซึ่งเราก็ได้ออกประกาศไปแล้วให้มีการเลือกตั้งภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 และช่วงนี้จะเป็นการรับสมัครตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 ธันวาคม 2567
สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครั้งนี้เป็นกรณีครบวาระนะครับ ซึ่งสมาชิกครบวาระไปตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 2567 ซึ่งตามกฎหมายแล้วจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วัน ซึ่งเราก็ได้กำหนดออกประกาศไปแล้วให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นการรับสมัครนะครับ ตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 27 ธันวาคมนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ที่ประสงค์จะสมัครเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารจังหวัดขอนแก่นทุกท่านนะครับ ยังมีเวลานะครับ ถ้าหากท่านประสงค์อยากจะเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของท่าน ท่านสามารถมาสมัครได้จนถึงวันที่ 27 นะครับ วันสุดท้ายก็ 27 ธันวาคม
ด้านนายปรัชญา ทองแท่งไทย ว่าที่ผู้สมัครสอบจ.ขอนแก่น เขตอำเภอภูผาม่านจับฉลากได้หมายเลข 1 กล่าวว่า ตนเองเป็นอดีตสอบจ.จังหวัดขอนแก่น เขตอำเภอภูผาม่านอยากจะพัฒนาอำเภอภูผาม่านให้มีความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว ก็ขอให้เป็นเมืองท่องเที่ยวต่อไป เพื่อที่จะให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป และมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเพิ่มขึ้น และที่สำคัญ ก็จะได้สานงานต่อและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง และให้ชาวอำเภอภูผาม่านทุกคน และชาวจังหวัดขอนแก่น มีความสุขและยินดีรับใช้ทุกท่าน ทีมข่าว KKnews รายงาน
ครับผมครับสวัสดีครับผมปฏิญาทองแท่งไทยนะครับ ผู้สมัครสอบจ เขตอำเภอภูผาม่านนะครับ ผู้สมัครหมายเลข1นะครับ ก็เป็นอดีตสจนะครับ เราก็ อยากจะพัฒนาอำเภอภูผาม่านให้เจริญรุ่งเรืองครับ ตอนนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วก็ให้เจริญกว่าเดิมนะครับ ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเพิ่มขึ้นนะครับไงก็จะได้สารงานต่อแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องให้ทุกคนมีความสุขนะครับ คนภูผาม่านแล้วก็คนจังหวัดขอนแก่นครับยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับ
พร้อมนะครับ ทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ